สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการท่องเที่ยว That's right ลมเพลมพัดบอกสมัครกันมาไวๆเราจะไปไหนกันไม่รู้เหมือนกัน อ่าฮะคลิปนี้เรามีคำตอบถ้าอยากรู้ก็ตามมาดูเลย That's right สำหรับผู้ร่วมอุดมการณ์1พี่แม็ก2พี่การ์ด3แมนเวลสำหรับที่แรกขอพาทุกท่านไปพบกันที่เซ็นทรัลเกาะ samui ร้านแรกที่พวกเราจะเข้ากันก็คือร้านที่มีชื่อว่าฮักครับร้านนี้ผมเพิ่งรู้จักจากพี่การ์ดพอเข้าไปด้านในส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของประเทศไทยถ้าเข้ามาแล้วสิ่งแรกที่จะมุ่งตรงไปพี่การ์ดนำเสนอน่าจะเป็นครีมบำรุงผมเอาไว้บำรุงเส้นผมถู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 แล้วก็เอามาลูบที่ผมดมหอมมากไปยังผลิตภัณฑ์ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับน้ำมันหอมระเหยพี่การ์ดก็ทดลองดมผมบังเอิญมาชอบอันนี้น้ำมันหอมระเหยแบบก้านเห็นแล้วถูกใจก็เลยเลือกเป็นกลิ่นมะลิมา ไปกันต่อร้านถัดมาชื่อว่าร้าน H&M ร้านนี้ผมก็เพิ่งรู้จักจากพี่แม็กซึ่งด้านในมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่แม็กจะไปไหนแปวขณะนี้ที่ทุกคนได้เห็นอยู่พี่การ์ดแยกตัวไปทำภารกิจส่วนตัวส่วนพี่แม็กกับแมนเข้าร้านต่อไปชื่อว่าร้านยืดเปล่าสำหรับร้านนี้มีเสื้อยืดยี่ห้อเป็นแบรนด์ชื่อว่ายืดเปล่าตามที่ทุกท่านได้เห็นในวิดีโอเลยครับ พออยู่ไปอยู่มารู้สึกตัวอีกทีอ้าวได้มาตัวหนึ่งแล้ว พอถึงเวลานี้พี่แม็กแยกตัวไปทำภารกิจส่วนตัวส่วนผมก็เปลี่ยนเพลงสิครับแมวไม่อยู่หนูร่าเริงนั่งตรงนี้สักพักหนึ่งก็ว่าไปหาร้านคาเฟ่ชิลๆสบายๆด้านล่างผมให้คุณทายนับ3 2 1ว่าผมจะไปร้านอะไรหมดเวลาแล้วเยื่อ นับ3 2 1ว่าผมซื้อน้ำอะไรหมดเวลาเยื่อนั่งตรงนี้ชิวๆสักพักพี่แม็กกับพี่การ์ดก็มาถึงไปกันต่อที่โฮมโปรโลตัสฝั่งเฉวงกะว่าไปเที่ยวแหละไปเที่ยวไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างทางเข้านี่มีน้องสุนัขด้วยน่ารักเยื่อทริปนี้นี่ไม่จบง่ายๆแน่ไปกันต่อพี่แม็กกับพี่การ์ดพาผมไปเที่ยวที่เกาะเทียมเพราะผมลง search ในอินเทอร์เน็ตว่าเป็นเกาะแบบไหนในอินเทอร์เน็ตบอกว่าเป็นเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในชุมชนละไมบนเกาะ samui จังหวัดสุราษฎร์ธานีตามที่ทุกท่านได้เห็นทางเข้าและก็บรรยากาศตามในวิดีโอเลยครับ เข้ามาถึงคุณจะเห็นร้านคาเฟ่แล้วก็เข้าไปอีกหน่อยคุณก็จะเห็นสถานที่ฟิตเนส outdoor กลางแจ้งลองเดินไปเที่ยวสุดขอบของเกาะเทียมคุณจะเจอกับนักตกปลาที่มานั่งตกปลากันอยู่เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับไปกันเลย ไม่นานนักพวกเราก็พร้อมที่จะ move on เพราะบรรยากาศตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยากจะมาคุณลงมาให้ติดช่วงประมาณ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นหรือ 6 โมงเย็นดูนะครับ อากาศก็จะดีกว่านี้ ไปกันต่อครับ มีคนบอกว่าโลกกลมคือความจริงครับ ระหว่างทางเจอกับพี่สุกีและพี่จอย ไปกันต่อ สถานที่ถัดมาชื่อว่าร้าน KOB King of Bread ส่วนมากที่ร้านจะเป็นร้านขายขนมปัง แล้วก็เครื่องดื่ม ด้านหลังร้านจะเป็นภาพบรรยากาศติดทะเล อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตามในวิดีโอเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศและวิดีโอความทรงจำกับระยะเวลาที่มีครึ่งวันนิดๆก็คงจะต้องปิดเอาไว้ที่ร้าน KOB ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ 3 2 1 คัท